สวัสดีครับ พบกับบ้านสวนเกษตรพอเพียงครับ พบกับบ่าวสามื้อนี้นะครับ บ่าวสาที่พามาเบิ่งการปลูกต้นสะเดานะครับ ว่าสะเดาที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ก็อายุประมาณเกือบ 20 กว่าปีแล้วนะครับ ซึ่งตั้งแต่บ่าวสาลงมาเฮ็ดงานอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เกือบ 20 กว่าปีเช่นเดียวกันนะครับ มื้อนี้ก็เห็นต้นสะเดาที่เขามีความแตกต่างเติบโตแตกต่างกันนะครับ บ่าวสาที่บอกว่าปลูกสะเดาจั่งใดนะครับ ให้ได้ต้นที่มีความสูงและบ่แตกกิ่งก้านนะครับเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม ครับเพื่อนๆ ไม้สะเดานะครับ ก็ถือว่าเป็นไม้ยืนต้นนะครับ ที่มีการเจริญเติบโตได้เร็ว แล้วก็ทนแล้งได้ดีนะครับเนาะ จึงนิยมนำมาปลูกเป็นป่าก็ได้นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ เพื่อนๆ ก็คือปลูกอยู่ริมถนนนะครับ ในสถานที่ทำงานของผมนะครับเนาะ ก็ต้นสะเดานี่สามารถนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้ดีนะครับ ไม้เป็นเฟอร์นิเจอร์ แต่ว่าไม้สะเดาที่นำไปนี่ ก็จะเก็บได้ในร่มได้ดีและทนทานนะครับ แต่ถ้านำไปตากฝนตากแดดนะครับ ต้นสะเดาเขาก็จะผุพังไวนะครับ มีมอดเข้ามาเจาะนะครับ ต้นสะเดา ข้อดีของต้นสะเดาก็คือให้ร่มเงานะครับ แล้วก็ใบกับผลนี่ก็สามารถนำไปทำน้ำหมักไล่แมลงได้ดีครับเพื่อนๆ สะเดาที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่นะ อย่างสะเดาต้นนี้นะครับ ก็ประมาณ 5 ถึง 7 นิ้ว แต่สะเดาต้นนี้นะครับ ก็จะประมาณ 5 ถึง 10 นิ้วเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสะเดาต้นนี้เขาจะแตกกิ่งก้านตั้งแต่โคนต้น ตั้งแต่ต้นต่ำๆอยู่เลยครับ ทำให้การนำไปใช้งานของเขานะครับ ที่จะนำไปทำเป็นเสาหรือทำเป็นไม้กระดานเนี่ย มันใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับ ทั้งๆที่ปลูกมา 20 ปีแล้วนะครับท่านเพื่อนๆ แต่ว่าต้นสะเดาโตบ่ส่ำกันนะครับ ทำให้แตกกิ่งก้านตั้งแต่ต้นนะครับ ต้นสะเดาแต่ละต้นนะครับ จะบ่ส่ำกัน ระยะในการปลูกต้นสะเดาที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็ประมาณเมตรครึ่งถึง 2 เมตรนะครับ ก็เป็นระยะที่ระยะชิดมากนะครับ ระยะชิดมาก ก็ทำให้ต้นสะเดาเขาจะต้นสูงแล้วก็บ่โตนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดปลูกระยะชิดแต่จะทำยังไงนะครับ จะทำยังไงให้ต้นเขาสูงและบ่แตกกิ่งก้านนะครับ เขาก็ต้อง ตอนที่ต้นเขายังเล็กๆอยู่เนี่ยครับ ให้ขยันตัดแต่งกิ่งก้านออกนะครับ ให้เป็นตัดแต่งกิ่งก้านอยู่ประจำให้เขาต้นสูงต้นสูงโตนะครับ แล้วก็ระยะในการปลูกควรจะแยกออกไปเป็นประมาณ 3 ถึง 4 เมตรนะครับ ก็จะเพิ่มให้ต้นสะเดาเขามีความเจริญเติบโตได้ดี และสามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ บ่าวสาพามาเบิ่งสะเดาที่เขาปลูกแล้วจะได้ต้นที่สูงนะครับ เขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับเนาะ นี่เขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมาแบบนี้ เขาก็ ขยันหรือว่าตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะให้เขาสูงชะลูดขึ้นไปนะครับ แต่ละต้นก็จะมีการตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อที่จะให้สะเดามีความสูงนะครับ มีความสูง การปลูกแบบนี้ก็ระยะห่างแค่ 1 เมตรนะครับ จุดประสงค์ก็เป็นการทำเป็นไม้ล้อมนะครับ ก็คือเมื่อต้นสะเดาใหญ่พอประมาณนะครับ ก็จะมีการล้อม ขุดล้อมดินนะครับ ขุดล้อมดินเพื่อที่จะย้ายไปปลูกที่อื่นได้นะครับเนาะ เพราะว่าระยะขนาดนี้เขาจะต้นสูงแล้วก็ต้นถี่นะครับ พอเขาได้ความสูงของเขาแล้วนะครับ ก็จะพอได้ความสูงของเขา เพราะเขาบ่แตกกิ่งก้านแล้วนะครับ เขาก็จะสามารถขุดล้อมแล้วก็เอาไปแยกไปปลูกที่อื่นให้ได้ระยะห่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้ได้สะเดาที่มีความสูงนะครับ แล้วก็บ่มีกิ่งก้านนะครับ อย่างเช่นพวกนี้ครับ เห็นไหมครับ เยอะเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นการปลูกสะเดาที่นะครับ ตัดแต่งกิ่งไว้เรื่อยๆนะครับเนาะ เพื่อที่จะให้ได้ไม้สะเดาที่มีความสูงไม่แตกกิ่ง สามารถใช้ลำต้นได้เยอะนะครับ นี่ เห็นครับ หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียง มีเคล็ดลับดีๆนะครับ จะนำมาฝากท่านผู้ชมในครั้งต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่ให้การติดตาม และผู้ที่เข้ามาชมคลิปของผมในมื้อนี้ทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุข แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ